เหมันต์สัญจร ร่วมเรียนรู้ฝึกฝนประสบการณ์การทำกสิกรรมไร้สารพิษ กับการค้นพบองค์ความรู้ใหม่ของอาจารย์ดร.หมอเขียวใจเพชรกล้าจน ณ พุทธสถานภูผาฟ้าน้ำ 16-26 พฤศจิกายนนี้ กสิกรรมไร้สารพิษ ชีวิตผาสุก
ดินดี น้ำดี แสงดี มีศีล
ปฏิสันถารก็ภาษา บาลีนะภาษาไทยก็เหมือนกับการต้อนรับกันนะการพบปะกันการต้อนรับกันการทักทายกันการเป็นมิตรไมตรีต่อกันเรียกว่าปฏิสันถาร นะและแปลงนี้เป็นแปลงแรกที่จะต้อนรับผู้คนที่มา เป็นปฏิสันถาร นะ แปลงนี้เราก็จะ ทุกแปลงกันแหละนะเราก็ทำกสิกรรมไร้สารพิษแบบที่เรียบง่ายจะมี การผันน้ำ การปรับปรุงดินโดยใช้อินทรีย์วัตถุอย่างนี้แล้วก็การผันน้ำมาจากข้างบน ภูเขาน้ำก็จะไหลมาไหลมาแต่ปกติเขาจะน้ำไหลมามันจะหายไปนี่เลย น้ำก็จะหายไปตรงนี้น้ำจะลงมา ข้างล่างนะเป็นร่องลึกแต่เราก็จะผันน้ำจากร่องลึกนี้ขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องใช้พลังงาน เดี๋ยววันหน้าเราก็จะเรียนรู้การผันขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องใช้พลังงานผันขึ้นมาเสร็จเราก็ผันเข้าไปตามแปลงต่างๆของเรามันจะมีทั้งผันมาเสร็จนะมันลงมาเรื่อยๆเสร็จแล้วมันก็ขึ้นไปก็มี มันจะมีระดับน้ำที่มันขึ้นไป แล้วเราจะผันขึ้นไปยังไงเราจะมีวิธีว่าผันน้ำขึ้นไปข้างบนอีกทีนึงโดยที่ไม่ต้องใช้พลังงาน แล้วก็ให้เขาขังอยู่ใน แปลงของเราตามที่เราต้องการ เราก็จะเรียนรู้ว่าพืชบางอย่างเขาก็จะ พืชบางอย่างเขาก็จะต้องการน้ำมากแช่น้ำมากได้พืชบางอย่างก็ไม่ต้องการน้ำมากแช่มากก็ตายนี่เป็นต้นมันจะมีหมดนะเราก็รู้การเรียนรู้เป็นงานวิจัยของเราไปนะเป็นการเรียนรู้ไปบางอย่างแช่มากๆตายเลยบางอย่างต้องแช่ปานกลางบางอย่างต้องแช่น้อยบางอย่างต้องเปิดเข้าใส่ เต็มแล้วก็เปิดออกไปเลยอะไรเงี้ยนะเราก็เรียนรู้ไปเอาพืชแบบไหนมันจะขึ้นได้นะ ตอนนี้ก็พืชก็กำลังเจริญเติบโตได้ดี แล้วหรือว่าดินดีอยู่แล้วมันมีอินทรีย์วัตถุอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องคลุกให้ยากนะครับเสร็จแล้วเราก็จะแต่งแปลงให้มันเรียบร้อย การแต่งแปลงให้เรียบร้อยจะต้องเปิดน้ำเข้ามาเปิดน้ำเข้ามาเพื่อที่จะดูระดับว่ามันได้ไหม พอเปิดน้ำเข้ามาเรียบร้อยแล้ว เราก็เกลี่ยแปลงให้มันเรียบร้อยแล้วเราก็ทำคูกั้นน้ำต่างๆทำคูคันกั้นน้ำ ให้มันพอดีกับที่เราต้องการเราดูระดับน้ำที่นี่มันจะประมาณสัก10 เซนมันจะสามารถที่จะดูดซึมขึ้นไปได้นะเพราะงั้นก็จะประมาณ10 เซนจากนั้นเราจะเอาพลาสติกปูแล้วก็เอาดินข้างล่างนั่นแหละแปะขึ้นไปประมาณเซนหนึ่งเพื่อที่จะ คลุมหญ้านะพลาสติกปูคลุมหญ้าคลุมความชื้นเก็บความชื้นไว้นะ แล้วจากนั้นก็เราก็แหวกออกเอามีดเอาอะไรกรีดตรงที่เราจะปลูกกันนะเอามีดกรีดกรีดกรีดแล้วก็ปลูกไปนะนี่คือหลักการมันก็อยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้มันอยู่ในขั้นตอนนี้นะ3แปลงที่ทำเรียบร้อยแล้วแต่แปลงที่เหลือยังไม่แน่ใจ ใช้มีดก็ได้ใช้อันนี้ก็ได้แทงใช่ไหมทิ่มลงไปเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะรู้แต่แปลงที่เหลือเรายังไม่แน่ใจในระดับน้ำว่ามันได้หรือยังเพราะถ้าปล่อยน้ำไปแล้วมันยังไม่ได้นี่นะถ้ามันยังไม่ได้ระดับน้ำแล้วเราก็รีบไปปูเลยรีบไปทำเลยมันก็จะเบี้ยวเบี้ยวเสร็จก็ต้องรื้อออกหมดมันก็ทำใหม่มันก็เสียแรงเปล่าเพราะเรายัง แต่ถ้าเรายังไม่มีระดับน้ำเนี่ยเราไม่ได้เช็คระดับน้ำไว้ก่อนเราก็จะต้องเอาน้ำเข้าไปก่อน เพื่อดูระดับว่าขนาดนี้มันเสมอกันไหมเราต้องการให้แปลงเสมอกันจะได้ดูแลง่าย อย่างพวกนี้เราเอาเข้าไปมันเสมอกันแล้วใช่ไหมสังเกตว่าระดับน้ำกับแปลงเนี่ยมัน แต่ละแปลงแต่ละแปลงมันก็ใกล้เคียงกันนะมันไม่ถึงกับเป๊ะๆหรอกเอาให้ดูโดยสายตาว่ามันใกล้เคียงกัน เราจะให้น้ำสูงกว่าสูงให้น้ำต่ำกว่าแปลงส่วนสูงของแปลงเราประมาณฟุตหนึ่งประมาณ10 เซนโดยประมาณมันจะกำลังดีที่ความชื้นจะขึ้นไป ก็เพราะฉะนั้นก็ ถ้าให้ดีเราเปิดน้ำเข้าไปก่อนนะมันจะชัดเจนเปิดน้ำเข้าไปก่อนแล้วปรับระดับแล้วค่อยปูพลาสติกนะครับพลาสติกก็ ไปเก็บเอาเขาทิ้งที่ไหนที่ไหนนะไม่ต้องไปซื้อก็หรอกนะ ไปเก็บเอา <laughs> แล้วแต่จะได้มาจากไหนก็เอาพลาสติกขาดๆน้อยๆก็ได้มาแปะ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 กันเพื่อที่จะกันความชื้นไม่ให้มันระเหยขึ้นมาแล้วก็ ไม่ให้หญ้าแทงขึ้นมาได้ง่ายใช่ไหมแล้วก็เอาดินโปะไว้สักเซนหนึ่งเพื่อที่จะไม่ให้มันมีแสงพอมันไม่มีแสงเนี่ยมันจะขึ้นยากและหญ้ามันจะขึ้นยากนะครับ อย่างนี้เป็นต้น ตอนนี้เราจะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะช่วยกันปลูกตรงนี้ก่อนอาจจะช่วยกันปลูกตรงนี้ก่อนนะไอ้ที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยเพราะตอนนั้นเพิ่งจะปล่อยน้ำเข้าไป ถ้าปล่อยน้ำเพิ่งจะปล่อยเข้าไปเนี่ยเรายังไม่รู้ระดับนี่ยังปรับยังถ้าลงพลาสติกไปอาจจะได้ ลงแล้วก็แก้ใหม่ <laughs> นะเดี๋ยวเราช่วยกันปลูกพืชนะเอาทีมงานเราก็จะช่วยเราจะปลูกห่างกันประมาณอันนี้ประมาณนี่แหละเท่าที่เห็นนี่แหละนะประมาณ
ใช้นี่ขุดก็ได้นะคะเนี่ย
15 เซนประมาณ 2 คืบ
ใช้นี่เจาะลงไปเลยอาจารย์
ห่างกันประมาณ2 คืบแล้วก็ใช้นี่เจาะถอดรองเท้าจะสบายนะ
จริงๆนี่ก็ได้
เดี๋ยวอาจารย์ก็จะต้องถอดรองเท้าเหมือนกัน อาจจะใช้วิธีไหนก็เอาไปทีมงานพากันทำพี่น้องพากันปลูกไป
แล้วแต่ตามอัธยาศัย เจอเลยค่ะ
แต่ช่วยกันปลูกก่อน
วันนี้เราพามาดูพี่น้องชาวค่ายนะคะ เป็นยังไงบ้างคะวิธีการทำยาฆ่าหญ้าตราหมอเขียวยากไหมคะ
ค่ะ สนุกมาก สนุกสนานประหยัดเรียบง่ายประโยชน์สูงสุด
อืม อืม
กดไลค์กดไลค์
ทำยากไหมคะพี่นุชทำยากไหมคะ
ไม่เลยค่ะสบายมาก
ค่ะ เออค่ะ
กดไลค์กดไลค์
วิธีการทำยังไงคะไหนไหนไหนทำแล้วลองเล่าให้ฟังสิ
อันนี้มันเอ็นมันเอ็น มันเอ็นดิ
มันมาอย่างนี้
นั่นน่ะ
<clears throat> เจาะ
มันเอ็นอยู่ต้นนึงน่ะนั่นน่ะ เนี่ยต้นเนี้ย
เราต้องเอาพลาสติกปูก่อนใช่ไหมคะ
ขุดหลุมใช่ค่ะเอาพลาสติกคลุมก่อนเพื่อจะไม่ให้หญ้าขึ้นมานะคะ
เอานั่นดันดันหน่อยเอาดิน
ค่ะ
ไม่ใช่เอาดินดันดันข้างล่างหน่อยสิ
แล้วก็เอาดินโปะไปก่อนชั้นหนึ่ง
ดันทางเนี้ยทางนี้จะ
ก่อนที่จะปลูกไปนะคะ แล้วก็
เออ
เจาะแล้วก็เอา
ก็ดันให้มันตรงอ่ะ
พืชลงเลยค่ะ
ก็ช่างมันคือดัน
อืมค่ะ
เอาผักลงเลย
หน่อยไงดันโคนมันไงมันโค่น
ง่ายง่ายนะคะ สูตรนี้นะคะ
ง่าย
เออ
ไม่ต้อง
ง่ายง่ายๆค่ะ
ซื้ออะไรเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แล้ว
เอาของเหลือใช้มาทำรีไซเคิล
อืม
พร้อมพร้อมไม่พร้อม ลงพลังพอทอ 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 คิดดีพูดดีทำดีเสนอดีสลายอัตตาสามัคคีมีผาสุขเย้
เหมันสัญจร ร่วมเรียนรู้ฝึกฝนประสบการณ์การทำกสิกรรมไร้สารพิษ กับการค้นพบองค์ความรู้ใหม่ของอาจารย์ดร.หมอเขียวใจเพชรกล้าจน ณ พุทธสถานภูผาฟ้าน้ำ 16-26 พฤศจิกายนนี้ กสิกรรมไร้สารพิษ ชีวิตผาสุก